สวัสดีครับ วันนี้ วันที่สิบนะครับสิบเดือนธันวาหกห้าเนาะ วันนี้เข้ามาตรวจแปลงอ้อยชาวไร่นะครับ ซึ่ง ถึงช่วงนี้นะครับ เราชาวโรงงานน้ำตาลนะทั้งประเทศไทยเนาะ ก็ได้รู้กันว่าเนี่ยเข้าสู่ช่วงเทศกาลเปิดหีบแล้วนะ เราจะรู้กันนะครับ ว่าเราจะมีกิจกรรมต้องทำอะไรบ้าง ซึ่งก็จะเหมือนกันทุกโรงงานนะครับ ทั้งประเทศไทยและตัวชาวไร่เองก็ ใช้หลักเกณฑ์เดียวกันนะครับ ซึ่งปีนี้นะครับมีประกาศออกมา หนึ่งเรื่องนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสิ่งปนเปื้อนอ้อยสดนะครับ กาบใบยอดยาวเนี่ยนะครับ จะโดนหักตันละ เก้าสิบ บาทนะครับ คราวนี้ถามว่า ผมเองเนี่ยนะครับ ทางโรงงานผมที่ผมสังกัดอยู่เนี่ยนะครับ น้ำตาลน้ำตาลและอ้อยตะวันออกนะครับ อยู่จังหวัดสระแก้วเนาะโรงงานน้ำตาลตามโลโก้ที่อยู่ตรงนี้แหละผมนะครับ ก็ตระหนักนะครับถึงเรื่องปัญหา มลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ จากการเผาอ้อยนี่นะครับ ก็รณรงค์ให้ตัดอ้อยสดนะครับ โดย ให้ให้เน้นให้ใช้การสางใบนะครับ แล้วก็ให้มีคุณภาพตัดอ้อยสดไปจริงๆต้องมีคุณภาพนะครับ ก็ดำเนินการมาหลายปีนะครับ วันนี้ที่ผมเข้ามาเนี่ย ผมก็มาตรวจแปลงอ้อยของพี่สุภสรสุมารุนะครับ ซึ่งเตรียมการไว้ว่าจะตัดอ้อยสดนะครับ ตอนนี้แกสางใบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แปลงนี้คงจะตัดอ้อยสดแน่นอนนะครับ ซึ่งจริงๆการตัดอ้อยสดเนี่ย ก็จะมีอยู่สามอย่างเนาะที่เรารู้กันตอนนี้คือรถตัดเลยนะครับ ก็ไม่ต้องสางใบ คนตัด ก็ยังไม่ต้องสางก็ได้ หรือจะสางทิ้งไว้แบบนี้ ก็ใช้คนตัดได้ หรือของพี่สุวสรเองเนี่ย ใช้เครื่องตัดอ้อยพ่วงข้างนะครับ ก็จะ <coughs> เกิดปัญหาความเสี่ยงที่จะเกิด การติดเปื้อนไปของกาบใบเนี่ยนะครับ แต่ตัวพี่สุวสรเองเนี่ย ทำงานละเอียดมากนะครับ ด้วยปีที่ผ่านมาเนี่ย ด้วยเงินช่วยของรัฐบาลหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนั่นแหละ แกเอาเงินส่วนนั้นแหละ มาจัดการจริงๆ แล้วอ้อยแกที่เข้าไปโรงงานปีที่ผ่านมานะครับหกสี่ห้าเนี่ย พี่สุภสรสุมารุเนี่ยนะครับ ผ่านทุกเที่ยวนะครับ เป็นอ้อยสดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่อ้อยแกส่งไปนะครับ พี่สุภสรนี่เป็นชาวไร่เขตสามสามนะครับ ตำบลทุ่งมหาเจริญนะครับอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วนะครับ เป็นชาวไร่โรงงาน น้ำตาลและอ้อยตะวันออกจำกัดมหาชนนะครับ สระแก้วนะครับ เขา ทำอ้อยประมาณสี่ร้อยไร่นะครับ ตัดอ้อยสดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ โดยใช้การตัดอ้อยแบบ เครื่อง พ่วงข้างนะครับ ทุกปีก็จะสางใบทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ แล้วแกก็ตัดของแก ปีนี้แกก็สางเมื่อกี้ผมคุยกับแกไปนะครับ ก็ สางเกือบจะเสร็จหมดแล้วนะครับ แต่อันนี้ก็ถือว่ายังไม่เรียบร้อยนะครับ ถึงตอนจะตัดก็ต้องมาจัดการอีกครั้งหนึ่ง แต่มันก็จะง่ายขึ้น นะครับ ก็ ด้วยความที่ว่าที่เราจะตัดอ้อยสดเนี่ยนะครับ ไอ้ส่วนที่เงินช่วยเป็นเงินหักก็ไอ้ส่วนหนึ่งนะครับ แต่สิ่งที่พยายามไม่อยากให้ตัดอ้อยไฟเนี่ยก็คือ เสียดายนะครับ ใบอ้อยกาบกาบใบอ้อยพวกนี้นะครับ ปุ๋ยทั้งนั้นเลยนะครับ ปุ๋ยนะครับยูเรียทั้งนั้นเป็นปุ๋ยเป็นธาตุอาหารทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ต้องหาจุลินทรีย์หาอะไรสักอย่างมาย่อยแล้วปลดปล่อยธาตุอาหารขึ้นมาแล้วอาจจะประหยัดปุ๋ยขึ้นนะครับ ดินก็จะดีนะครับ ต่อเราเอง ต่ออ้อยมันจะได้เยอะ แล้วอ้อยมันจะฟ้องออกมาเองว่าดินสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์นะครับ แค่เราไม่เผาใบเนี่ย <coughs> แค่เราไม่เผาอ้อยเนี่ย ดินก็สมบูรณ์ละระดับหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ เราจะเห็นได้ว่าโอ้โหช่วงหน้าตัดอ้อยนี่นะครับ เราจะเห็นคลิปเยอะแยะฮะไฟไหม้อ้อย เผาอ้อยตอนกลางคืน แล้วมันเป็นมลพิษนะครับ จริงๆเราก็ตระหนักนะครับ ทางโรงงานน้ำตาลร้อยตะวันออกที่ผมทำงานอยู่เนี่ย ตระหนักมากครับเรื่องนี้ เราก็จะพยายาม ไม่สร้างมลพิษให้ใครไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครนะครับ ก็อย่างชาวไร่ท่านนี้นะครับพี่สุภสรสุมารุนี่ก็เป็นตัวอย่างท่านหนึ่งนะครับ เป็นชาวไร่อ้อยเขตสามสามทุ่งมหาเจริญนะครับ เป็นชาวไร่อ้อยที่ผมดูแลเองเนาะ ก็ ทุกคนนะครับในทุ่งมหาเจริญเนี่ยก็มีเครื่องตัดอ้อยพวกคนที่จะตัดอ้อยเนี่ยครับเน้นจะตัดอ้อยสดเนี่ยจะสางใบไว้ก่อนแทบทุกคนนะครับ นี่ตัวอย่างหนึ่งหนึ่งคนนะครับ ส่วนอ้อยไฟผมว่าถ้าเปอร์เซ็นต์อ้อยที่ผมดูแลก็คงจะมีนะครับ แต่เราก็พยายามรณรงค์ให้มีน้อยที่สุดนะครับ เพื่อไม่ให้เราจะไม่สร้างปัญหาให้กับคนอื่นนะครับกับเราทำอ้อยเนี่ย นะครับ เราปัญหาเราก็คือสร้างมลพิษนี่แหละ ชัดเจนนะครับ มันก็ด้วย รถเรื่องรถตัดเรื่องอะไรวันนี้มันก็มีแปลงมีข้อจำกัดหลายอย่างนะครับ บางแปลงมีหินมีอะไรก็ยังใช้ไม่ได้ แต่ การสางใบเนี่ยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ ที่จะ ช่วยให้ง่ายในการตัดอ้อยสดนะครับ แรงงานเราใช้แรงงานก็ได้นะครับ หรือใช้เครื่องตัดอ้อยพ่วงข้างก็ได้ แต่ถ้าเราสางไว้อย่างเงี้ย คนงานมา คนงานเขมรที่เอาเข้ามาเนี่ย มาเห็นอย่างเงี้ยเราจะกล้าเผาไปเนี่ย ก็คงจะต้องตัดอ้อยสดนะครับ เราสางทิ้งไว้เขาก็ได้นะครับ แล้วเรื่องราคาการคิดค่าตัดค่อยไปคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ เครื่องสางใบเนี่ยยังมีประโยชน์นะครับ ยังใช้ได้นะครับ สักสามปีสี่ปีแล้วก็ฮิตเรื่องรณรงค์เรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า นี่แหละครับ แต่ต้องใช้ให้จริงนะครับ แล้วก็ได้ผลจริงๆ เครื่องสางใบเนี่ยนะครับ ยังสามารถที่จะปรับประยุกต์ใช้ในการ ปรับปรุงนะครับกำจัดวัชพืชได้นะครับ อันนี้รายละเอียดมันต้องอีกยาวหนึ่งนะครับ ก็ นะครับ ก็เราชาวโรงงานน้ำตาลนะครับ ผมก็เป็น เจ้าหน้าที่ฝ่ายไร่นะครับ ของโรงงานน้ำตาล ร้อยตะวันออกนี่นะครับ ก็ เหนื่อยนะครับในวงการน้ำตาล พอถึงหน้าหีบก็จะมีปัญหาเรื่องนี้นะครับเราเราก็ จะช่วยกันนะครับผมว่าทุกคนนะครับเราชาวน้ำตาลน่าจะตระหนักเหมือนกันนะครับไม่อยากสร้างมลภาวะให้กับประเทศชาติหรอกครับ เราก็ทุกโรงงานน้ำตาลนั่นแหละรณรงค์ให้ตัดอ้อยสดนะครับ บางทีก็มีไฟไหม้บ้างอะไรบ้างก็โทรศัพท์เยอะนะครับ บางทีก็เกิดอุบัติเหตุบ้างอะไรบ้างก็เวลาคลิปถ่ายแล้วสื่อลงไปบางทีโอ้ มองชาวไร่อ้อยเป็นคนเลวร้ายมากครับก็ขอให้ เข้าใจด้วยนะครับว่าบางทีมันก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะครับ ผมเขามองว่าชาวไร่อ้อยเป็น <laughs> อิทธิพลอะไรอย่างนี้ก็ไม่น่าใช่นะครับ อาจอาจจะนานมาแล้วแต่ผมเชื่อว่าชาวไร่อ้อยทุกคนแหละครับทั้งประเทศไทยเนี่ย ตระหนักดีครับ อยากจะตัดอ้อยสดนั่นแหละ เขาไม่อยากที่จะสูญเสีย เอ่อพวก อินทรีย์วัตถุในนี้ไปเผาทิ้งหรอกครับแต่ปัญหาที่เขาเจอคือหนึ่งแรงงานนะครับ แรงงานที่มันไม่มีนะครับ ก็ ด้วยโควิดที่ผ่านมานะครับแรงงานต่างด้าวเข้ามาไม่ได้นะครับ แล้วก็มีการพัฒนาเครื่องสางใบมานะครับผมว่าต่อต่อไปเนี่ย จะมีอ้อยสดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับด้วยรถตักด้วยการจัดการแปลงใหม่ไปเรื่อยๆแต่ต้อง ให้เวลาเราด้วยนะครับเพราะว่า บางคนอาชีพทำอ้อยเนี่ยทำมาทั้งชีวิตแล้วนะ ถ้าไม่ได้ทำอ้อยเนี่ยคือทำอะไรไม่ได้แล้วนะ ก็นะครับก็ยังไงก็ ถ้ารัฐบาลจะประกาศ นโยบายเกี่ยวอะไรกับเรื่องอ้อยเลยนะครับข้อจำกัดนู่นนี่นั่นอะไรก็ อยากให้เห็นใจบ้างนะครับ เรื่องแล้วก็เรื่องเงินช่วยนะครับ ตัดอ้อยสดร้อยยี่สิบบาทเนี่ยก็ ก็ขอให้ผ่านเลยครับช่วยเกษตรกรเลยครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอ้อยเนี่ยเราก็ ไม่ค่อยได้ของงบรัฐบาลอะไรมาช่วยเรานะเรามีกองทุนของเราเองนะครับ แต่ถ้าถึงช่วงที่เราจำเป็นจริงๆก็ควรจะให้เรานะครับเพราะภาษีเราก็เสียนะครับ ก็พูดไปก็จะดราม่าไปนะครับนะก็ อ้อยนี่แหละครับพืช มหัศจรรย์นะครับก็ สำหรับชาวไร่ท่านใดนะที่อยู่แถวทุ่งมหาเจริญแถวสระแก้วเลยนะครับ อยากจะปลูกอ้อยนะครับแค่อยากจะปลูกอ้อยเนี่ย ไปที่โรงงานน้ำตาลเลย แค่อยากจะปลูกตั้งใจว่าจะปลูกเนี่ยไปคุยกับเขานะครับ เรามีที่เราอยากจะปลูกอ้อยไม่มีทุนไม่มีอะไรไปคุยกับเขานะครับ ท่านอยู่ที่ไหนท่านก็เขตอ้อยเนี่ยจะมีอยู่ทั่วจังหวัดสระแก้วเลยนะครับแทบทุกอำเภอนะครับ หรือถ้าท่านคิดไม่ออกก็มุ่งไปที่โรงงานเลยนะครับไปถามเลยว่าผมอยากปลูกอ้อยเนี่ยทำยังไง แล้วทุกอย่างจะได้คำตอบได้กระจ่างหมดนะครับ ขอให้ท่านมีใจนะครับ อยากจะปลูกทางโรงงานน้ำตาล ของเราเนี่ยพร้อมจะสนับสนุนเต็มที่นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ